ไม่มีใครที่จะไม่ยินดีกับงานแต่งงานที่ทั้งสวยทั้งหล่อขนาดนี้มาก่อนนะคะ ไม่มีจุดไหนที่บกพร่องเลยค่ะ เจ้าสาวก็สวย เจ้าบ่าวก็หล่อนะคะ ก็คืองานแต่งของปอยตรีชฎานะคะ มิสกิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และ มิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีน สองพันสี่ นะคะ แต่งงานกับหนุ่มไฮโซนักธุรกิจชาวภูเก็ต โอ๊ค ภควา หงส์หยกค่ะ ซึ่งทั้งคู่ได้รู้จักกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ปีมาเป็นแฟนกันนะคะ จากการที่เพื่อนรุ่นพี่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ เป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ และทั้งคู่ก็ดูใจกันมานะคะ แล้วก็ตกลงปรงใจแต่งงาน และก็ฉลองมงคลสมรสนะคะ เมื่อวันที่สองมีนาที่ผ่านมา การแต่งงานด้วยชุดที่สวยหรู น้องปอยก็สวยมากค่ะ แล้วก็คุณโอ๊คก็หล่อมากค่ะ วินาทีนี้ไม่มีใครที่จะไม่ชื่นชมยินดีกับนางเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทั้งคู่จงรักกันยาวนานนะคะ